มีเกณฑ์มีโชคมีลาภจาก เลขที่บ้านและเลขที่รถ
ค่ะ
ที่ใช้งานเป็นประจำ แอนหมื่นศรีชี้ดวง สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ จัดอันดับราศีดวงดีมีโชคประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
มาดูกันว่าราศีของคุณถูกจัดอันดับไว้ที่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับมาเริ่มลำดับที่หนึ่งเลยนะครับลำดับที่หนึ่งได้แก่ราศีมังกรครับ
ค่ะ โอ้ แอดมินต้องซื้อแล้วล่ะรอบเนี้ย <laughs>
ชาวราศีมังกรนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนรักนะครับลำดับที่สองก็คือเพื่อนร่วมงานนะครับสุดท้ายก็คือเลขสายมูแต่เป็นเลขสายมูที่มาจากเพื่อนๆเท่านั้นโดยเฉพาะเพื่อนยิ่งสนิทยิ่งใช่เลย
ค่ะ อืม อืม
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีมังกรกันครับ
ตัวเลขนำโชคนะคะ ได้แก่ สี่ห้า ค่ะ สี่ห้า หรือ ห้าสี่ ก็ได้ เป็นตัวเลขนำโชค
อืม
แนะนำนะคะ สำหรับใครที่แบบผิดหวังนะคะ ในเลขก่อนๆเนี่ย สามารถเอามา
อืม
ร่วมกันได้นะคะ
ครับผม ต่อมาลำดับที่สองนะครับชาวราศีกรกฎครับ
นี่
ชาวราศีกรกฎนะครับมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความฝัน
ค่ะ
ความฝันของใครก็ได้นะครับต่อมาก็คือเลขสายมูเน้นว่าเป็นเลขสายมูจากทางไกล
ค่ะ
นะครับสุดท้ายเลยก็คือเลขที่บ้าน
อืม
จะเป็นเลขที่บ้านของชาวราศีกรกฎหรือของคนรักก็ได้
ค่ะ
มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกรกฎครับ
ค่ะ ตัวเลขนำโชคนะคะ ได้แก่ หนึ่งศูนย์ ค่ะ
อืม
แล้วก็หมายเลขที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันแบบเสียหายนะคะสามารถนำมาเสี่ยงในช่วงนี้ได้ค่ะ
อืม ครับ ลำดับต่อมาลำดับที่สามชาวราศีตุลครับ
เย้
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจาก เลขที่บ้านและเลขที่รถ
ค่ะ
ที่ใช้งานเป็นประจำนะครับต่อมาก็คือเพื่อนร่วมงานอายุน้อยนะครับสุดท้ายก็คือชาวราศีตุลจะมีโชคจากการเดินทางไกล
อืม ค่ะ
มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีตุลครับ
ตัวเลขนำโชคราศีตุลได้แก่ หนึ่งเก้าค่ะนะคะแล้วก็ได้โชคจากผู้หญิงนะคะที่การเงินดีๆ
อืมครับ อืม
หรือผู้หญิงที่สวยๆรวยๆค่ะ
อืม อ่าครับ ลำดับต่อมาลำดับที่สี่ชาวราศีกันครับ
เย้
ชาวราศีกันมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากบริวารอายุน้อยๆ
อืม
หรือว่าสัตว์เลี้ยงเกิดใหม่ก็ได้นะครับต่อมาก็คือการเดินทางทั้งใกล้และไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทางก่อนหน้านี้หรือไวๆนี้ก็ได้สุดท้ายก็คือชาวราศีกันสมควรจะเสี่ยงโชคกับคนอายุน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ นี่
มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกันครับ
ตัวเลขนำโชคราศีกันนะ หนึ่งเก้าหรือ
อืม
หนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็นะ ได้โชคจากคนที่โสด เป็นผู้หญิงที่โสดด้วย
อืม
แล้วก็ถ้าใครเสี่ยงโชคนะ ราศีกันบอกเลยว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภ
อืม
เยอะมากค่ะช่วงนี้
ครับ ต่อมาลำดับที่ห้านะครับชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนรัก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ชาวราศีเมษเนี่ยควรจะเสี่ยงโชคร่วมกับคนในครอบครัว
อืม
หรือว่าคนในบ้าน หรือว่าญาติพี่น้องก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าขอให้อยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ
อืม
สุดท้ายชาวราศีเมษควรเสี่ยงโชคหน้าที่ทำงาน หรือตัวเลขที่อยู่หน้าที่ทำงานก็ได้นะครับ
อืม โอเค
มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีเมษครับ
ตัวเลขนำโชคราศีเมษนะคะ ได้แก่นะคะ สาม ห้า หรือห้าสาม
อืม
ก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็มีเกณฑ์เฮงปังหลายๆเรื่องด้วยนะราศีเมษเนี่ยนะคะ
อืม ต่อมาลำดับที่หกนะครับ ชาวราศีมิถุนครับ
เย้
ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากเลขสุขภาพ เลขสุขภาพของเพื่อนและบริวาร
ค่ะ
นะครับ ต่อมาก็คือความฝัน เน้นว่าเป็นความฝันของตัวชาวราศีมิถุนเองนะครับ
อืม
สุดท้ายก็คือเลขสายมูที่เกี่ยวกับที่ทำงาน หรือที่เกี่ยวกับเรื่องงานของชาวราศีมิถุนเอง
อืม
มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีมิถุนครับ
ตัวเลขนำโชคชาวมิถุนนะคะ ได้แก่ เจ็ดห้า ค่ะนะคะ ขอให้ชาวมิถุนทุกท่านโชคดีนะคะ
ต่อมาลำดับที่เจ็ดนะครับ ชาวราศีพิจิกครับ
เย่
ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากคนทางไกลนะครับ
อืม
หรือว่าข่าวคราวจากคนทางไกลก็ได้ หรือการติดต่อกับคนทางไกลก็ได้
ค่ะ
ต่อมาก็คือตัวเลขปรับปรับทั้งหลาย
อืม
เลขหนึ่งชั่วโมงสุดท้าย ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอย่างเงี้ยฮะ สุดท้ายนะครับ ชาวราศีพิจิกควรจะเสี่ยงโชคกับคนสูงวัยหรือคนพิการก็ได้ครับ
ค่ะ
คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีพิจิกครับ
ค่ะ พิจิกนะ รอบนี้ต้องมี สี่ ค่ะจะเป็นสี่ศูนย์
อืม
หรือว่า สี่หนึ่ง ก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญ โอ้ ลาภใหญ่ด้วยนะ พิจิกนะคะ
อืมครับผม ลำดับต่อมาลำดับที่แปดนะครับ ชาวราศีกุมครับ
เย้
ชาวราศีกุมมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากธนบัตรขวัญถุงต่างๆ ธนบัตรที่เป็นเลขมงคลต่างๆธนบัตรสะสมต่างๆนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือเลขสายมูจากทางไกลนะครับสุดท้ายก็คือตัวเลขที่เกี่ยวกับความเสียหายความตายต่างๆแต่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับความเสียหายหรือความตายที่ออกตามสื่อตามโซเชียล
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะความเสียหายใหญ่ๆ
อืม
ตัวเลขใหญ่ๆ
อืม
อย่างเงี้ย
ข่าวดัง
มีโอกาสใช่ มีลุ้นมาก คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีกุมครับ
ๆ ค่ะ ตัวเลขนำโชคราศีกุมนะคะ สมเป็นราศีกุมนะ เจ็ดแปดนะคะ เพราะฉะนั้นนะ
อืม
เลขเกี่ยวกับตัวเองด้วยนะคะขอให้เฮงๆปังๆค่ะ
อืม อ่า ต่อมาลำดับที่เก้านะครับ ชาวราศีพฤษภครับ
เย้
ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้เดินทางไกล ชาวราศีพฤษภเนี่ยสามารถพ่วงโชคระหว่างเดินทางได้
อืม
หรือถ้าใครเดินทางมาหาแล้วนำโชคนำลาภมาให้ก็ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
นะครับ ลำดับต่อมาก็คือตัวเลขที่เกี่ยวกับสุขภาพของญาติและเพื่อน
อืม
นะครับ สุดท้ายก็คือสัตว์เลี้ยง แต่เป็นสัตว์เลี้ยงของคนอื่น
อืม
ที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของชาวราศีพฤษภเอง
ค่ะ
นะครับ คราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีพฤษภครับ
ตัวเลขนำโชคของพฤษภนะคะ ได้แก่ สองสี่ ค่ะ เป็นตัวเลขสวยนะนะคะ
ลำดับต่อมาลำดับที่สิบนะครับ ชาวราศีมีนครับ
เย้
ชาวราศีมีนมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากตัวเลขที่เกี่ยวกับความสูญเสียต่างๆนะครับ
อืม
ลำดับต่อมาก็คือจะมีโชค จากบริวารอายุน้อยหรือเสี่ยงโชคร่วมกับบริวารอายุน้อยก็ได้
อืม อืม
นะครับ สุดท้ายก็คือใบเสร็จที่เกี่ยวกับค่าซ่อมค่าเสียหายต่างๆมาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีมีนครับ
อืม ราศีมีน ตัวเลขนำโชคได้แก่ สี่เจ็ดค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวก็ได้ด้วยค่ะ
อืม อ่าใบเสร็จค่ารักษาก็เพิ่มมานะฮะลำดับต่อมาลำดับที่สิบเอ็ดนะครับชาวราศีธนูครับ
<chuckles>
ชาวราศีธนูมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากธนบัตร
ค่ะ
ต่างประเทศนะครับยิ่งถ้าเก่ามากๆหรือชำรุดเนี่ยแล้วเป็นธนบัตรต่างประเทศเนี่ยเข้าเกณฑ์เลย
อืม ค่ะ
ต่อมาก็คือเลขเก่าๆโดยเฉพาะที่มันเลขแบบพลาดขาดๆเลยตั้งแต่งวดที่แล้วนะ
อืม อา
มีโอกาสที่จะกลับมาให้โชคได้สุดท้ายก็คือใบเสร็จค่ายาค่ารักษาต่างๆคราวนี้มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีธนูครับ
ค่ะ ตัวเลขนำโชคของชาวธนูนะคะ ได้แก่ สามสองค่ะนะ
อืม
ที่สำคัญ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักหรือความรักจะให้โชคเช่นเดียวกันค่ะ
อืมครับลำดับสุดท้ายลำดับที่สิบสองนะครับชาวราศีสิงห์ครับ
เย้
ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์มีโชคจากการเดินทางแบบปุบปับแบบปัจจุบันทันด่วนแบบเร่งด่วน
ค่ะ
ต่อมาก็คือชาวราศีสิงห์เนี่ยควรเสี่ยงโชคระหว่างเดินทางยิ่งเดินทางปุบปับยิ่งเสี่ยงโชคไปด้วยอันนี้ยิ่งมีโอกาสสูง
อืม ค่ะ
ต่อมาก็คือเสี่ยงโชคร่วมกับคนรัก
อืม
หรือคนรักจะนำโชคมาให้ก็ได้เช่นกัน
ค่ะ
มาดูตัวเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์กันครับ
ตัวเลขนำโชคราศีสิงห์นะคะ หนึ่งเก้า หรือ เจ็ดเก้าก็ได้นะคะ
อืม
เป็นหมายเลขเดียวกันก็ลองเสี่ยงดูเฮงๆปังๆค่ะ
ครับขออวยพรทุกๆท่านที่มาชมคลิปของเรานะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองครับ
ค่ะ ขอให้ทุกลัคนาราศีนะคะ ในรอบนี้ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนเลยค่ะ
ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่งวดหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ